สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับช่อง Aob Sanuan Dump Sing อีกเหมือนเดิมครับผม ជួបกับอะไรกันทุกคนครับผม วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ทุกคน นี้ก็มาเก็บบรรยากาศทุ่งนากันอีกเหมือนเดิมครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ ครับผมทุกคน ល្ងាចហើយបាទ មាបងប្អូន នេះស្រូវក៏เขียวขจีครับผม ស្មៅក៏មិនសូវមាន បាត់ទឹកពេញបឹបណា មាបងប្អូន อันนี้ก็กัดได้บัดกัดเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะ นี่ฝั่งนู้นยังไม่ได้ตัดนะ ลองดูว่าตัดกับไม่ตัดเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็พ่อมาตัดเอาไว้เกี่ยวหญ้าแล้วแหละ น่าจะตัดเมื่อวานนะครับ มันงอกเร็วมากดู เนี่ยมันงอกแล้วนะ ผมเห็นในคลิปเขาดราม่ากันนะครับ ว่าตัดใบข้าวแล้วมันไม่แตกกอนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะ ถ้าหนาขนาดนี้แตกไม่ได้แน่นอนครับผม นะทุกคน ตัดเพื่อให้มันมีออกซิเจนในน้ำนะครับผม รากจะได้มีออกซิเจน อันนี้มันหนาเกิน อันนี้ แต่ก่อนมันหนามากนะทุกคนเนี่ย อันนี้ตัดไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วของวันที่ 15 ไม่ใช่ 25 ของเดือนที่แล้วหรือเปล่านะครับ พ่อตัดแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือตัดแล้วนะ แต่ก็ตัดไม่เสร็จสักที่ครับผม <laughs> ตรงนู้นนิดนึง ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ฝั่งโน้นก็นิดนึงครับผม โอ้ แล้วแต่ครับผม ตัดไป นี่ครับ สระน้ำเต็มบึบแล้วครับ มีปลาแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะใส่เบ็ดให้ดูกันแน่นอนครับผม ดู ใบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผักตบ ผักตบน่าจะเต็มบึบนะฮะเนี่ย มีปลาแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกัน จับเบ็ด โอ้ อะไรกระโดดไม่รู้ น่าจะเป็นกบน้อยหรือเปล่า กระโดดนะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศทุ่งนาครับ ยามเช้า ไม่ใช่เช้าครับ เย็นแล้วนะ แม่បងប្អូន กับบรรยากาศช่วงเย็นๆ ครับผมนี่ ให้ทุกคนมาเปรียบเทียบกันดูครับ อันนี้ยังไม่ตัดนะ อันนี้มันเตือนกัด อันนี้มันเตือนกัด แต่บัดอันนี้ก็มันเตือนกัดนะทุกคน อันนี้ก็ตัดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยก็ตัดแล้วครับ มันงอกพ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ ดูครับผม เปรียบเทียบกันดูอันไหนงามกว่ากันนะ ผมไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ เปรียบเทียบกันดูครับ ไอ้เพิ่งตัดเสร็จก็มีครับ นู่น พ่อผมตัด ตัดไม่เสมอกันเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะโล่งครับ ถามว่าแตกกอไหม มันก็แตกกออยู่ทุกคนนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ข้าวมันก็โล่งโปร่งสบายครับ นี่ครับ ดูอันนี้ไม่ได้ตัดนะครับนี่ หนาตึ๊บเลยครับข้าวนะทุกคน เนี่ย อันนี้ไม่ได้ตัดนะครับ ฝั่งนี้ตัดนะครับ ใบใหญ่ๆ กว่า เขียวกว่าด้วยนะครับ ฝั่งนี้จะเหลืองๆ นิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมทุกคน เหลืองๆ นะครับ แต่ไม่รู้อันไหนจะสวยงามกว่ากัน ผมไม่รู้นะครับผม ทุกคน นี่ครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆ ครับ เก็บมาฝากกันประมาณนี้นะทุกคน นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวครับผม ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับผม ไม่ชอบก็กดติดตามด้วยครับ อันนี้คือตัดแล้วเนี่ย อันนี้ตรงนี้คือตัดนะเนี่ย เนี่ยที่เขียวๆ เนี่ยเห็นไหม เห็นตามร่องนี้ไหมครับผม เนี่ยร่องเนี้ย ร่องนี้ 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 เนี่ยแล้วก็ไปถึงนู่น นู่น นู่นครับผม นี่คือตัดนะ อันนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับเนี่ย ที่เหลืองๆ นี่ไม่ได้ตัด ตรงนี้คือตัดนะครับ เนี่ย อันนี้ตัดนะทุกคน แต่ก็ตัดไม่เท่ากัน <laughs> ไม่ยอมกัดทั้งผืนนะครับทุกคน ไม่รู้เก็บไว้ทำไมไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัดรอบครับ ก็น่าจะเสร็จเลย ไม่ตัดให้เสร็จแน่นอน <laughs> นะครับ นี่ครับผม เนี่ยตัดตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตัดนู่นนิดนึง โอ้ แจ๋วเลยนะครับผม ประมาณนี้ ไม่เสร็จสักนาเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดแล้วนะเนี่ย เนี่ย เห็นรอยไหมครับทุกคน เนี่ย รอยเนี่ย ถึงนี่ อันฝั่งติดคะนานี่คือตัดนะ เนี่ย ฝั่งโน้นนี่ไม่ได้ตัดนะครับ ดูที่เหลืองๆ อยู่นะ ประมาณนี้ครับผม สไตล์การทำนาของพ่อผมนะครับ แต่ก็ตัดไม่เสร็จสักที เสร็จนานี้นาเดียว นาแปลงนี้นะครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็ตัดนิดนึงครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตามใจ ตามสไตล์พ่อผมเลยครับ อยากตัดก็ตัดครับผม นะครับ ยังไม่หมดเวลาตัดนะครับ ต้นข้าวยังแบนอยู่ ยังไม่กลมนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันครับ กับบรรยากาศช่วงเย็น ฝากติดตาม กด Subscribe และแชร์กันด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ